เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup
สิบหกนาฬิกาสามนาทีมติศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไพบูลย์ไม่สิ้นสภาพความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลังยุบพรรคประชาชนปฏิรูปซบพรรคพลังประชารัฐ สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีอนุทินเผยเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปต้องได้สิทธิ์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แม้อยู่นอกระบบโรงเรียน สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันสนามบินดอนเมืองมีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับแผนเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีตรีนุชเปิดตัวแอปพลิเคชันช่างอาชีวะบริการฟรีถึงบ้านพร้อมดาวน์โหลดแล้ววันนี้พุ่งเป้าประชาชนสะดวกเข้าถึงการใช้บริการล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีโคราชน้ำท่วมถนนตัวเมืองหลายจุดตำรวจเปิดช่องทางพิเศษระบายการจราจรติดขัด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup